เราร้องตะโกนกันทั่วไปว่า ความเสื่อมเสียทางศีลธรรมกำลังระบาดไปทั่วทุกหัวระแหง แต่เราก็มาโง่จนไม่รู้ว่าจะตัดต้นเหตุของมันได้อย่างไร เราก็พยายามกันเป็นอันมาก ก็พบ ผลของการวิจัยว่าจะแก้ไขกันอย่างนั้นจะแก้ไขกันอย่างนี้มีเทคนิคในการจะแก้ไขกันอย่างนั้นอย่างนี้ จนเรียกว่าเลอเลิศที่สุดที่เป็นผลของการวิจัย แต่แล้วก็ทำไม่ได้ คือทำให้เป็นไปตามนั้นไม่ได้ ก็แปลว่า เราก็มีความโง่ ที่ไม่รู้จะตัดต้นเหตุของการเสื่อมเสียทางศีลธรรมนั้นอย่างไรกัน เราต้องดูให้ดีว่าความเสื่อมเสียทางศีลธรรมนั้น มันอยู่ตรงที่คนดูถูกศาสนานั่นเอง โดยรู้สึกตัวบ้างโดยไม่รู้สึกตัวบ้าง โดยรู้สึกตัวนั้นเรียกว่าเป็นคนพาลเป็นอันธพาลอย่าเอามาพูดถึงก็ได้ แต่ว่าดูถูกศาสนาโดยไม่รู้สึกตัวนี้ก็มีอยู่มากคือความเข้าใจผิด มันจะโทษใครนักก็ไม่ได้ เพราะว่า ทางฝ่ายศาสนาเอง ก็ทรุดโทรม ลง การศึกษาไม่เพียงพอไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ การปฏิบัติไม่เพียงพอไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ การเผยแผ่ไม่เพียงพอไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ คนก็เข้าใจศาสนาผิดๆจนไม่สามารถจะนำมาใช้เป็นประโยชน์เพื่อแก้ปัญหา อันสำคัญนี้ได้ เรื่องก็มาเลยไม่รู้ว่าจะโทษใครดีก็โทษรวมๆกันกันแล้วกัน ว่ามนุษย์นี่ กำลังโง่ลงไปโง่ลงไปจนไม่รู้ว่าจะตัดต้นเหตุแห่งความเสื่อมเสียทางศีลธรรมได้อย่างไร จนกระเดียดไปในทางว่า จะบัญญัติความเสื่อมเสียทางศีลธรรมนั้น ว่าไม่เป็นความเสื่อมเสียไปเสียแล้วก็มี นี่แหละคือปัญหายุ่งยากที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ เราที่เป็นพุทธบริษัทจะต้องมีความรู้ความเข้าใจถูกต้องว่า โทษของการหันหลังให้ศาสนา โทษของการไม่บังคับตัวเองให้ดำเนินตนอยู่ตามหลักของพระศาสนานั้น ความไปหลงไหลในวัตถุนิยมเห็นแก่ความสุขทางเนื้อทางหนัง ความไปนิยม บุคคลชนิดนี้หรือลัทธิชนิดนี้มาเป็นครูบาอาจารย์ มันจึงเกิดเรื่องความเสื่อมเสียทางศีลธรรมขึ้นมา และขยายตัวกว้างขวางออกไปออกไป จนในโลกนี้ไม่รู้ว่าจะมีศีลธรรมกันอย่างไร ถือเอาแต่การได้ทางวัตถุเป็นความดีหรือเป็นความถูกต้อง ที่เรียกกันว่าวัฒนธรรมนั่นกลายเป็นเรื่องวัตถุไปหมด เป็นความก้าวหน้าทางวัตถุไปหมดแล้ววัตถุนั่น ก็เพื่อหลอกตัวเองให้โง่หลงยิ่งขึ้นไป กว่าเดิม มันจึงเป็นไปในทางที่มีปัญหาหนักเป็นมีปัญหาลึกซึ้งลึกลับมากขึ้นจนไม่รู้จะแก้ไขกันอย่างไร จนกว่าจะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องนี้ พากันหันหน้าให้ศาสนา พากันหันหน้าเข้าหาพระเป็นเจ้า ให้ถูกต้อง ไม่เป็นของทะลึ่ของงมงายหรือน่ารังเกียจอีกต่อไป ศีลธรรมในโลกนี้ก็คงจะดีขึ้น อย่างน้อยเราก็มีความรู้สึกที่มองเห็นข้อเท็จจริงข้อนี้ปรากฏอยู่ในใจสักหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นความเหมาะสมที่จะทำมาฆบูชา เราดูให้ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยิ่งขึ้นไปอีก เราก็จะมองเห็นว่าเรากำลังโง่ จนไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับลูกกับหลาน ยุคนี้สมัยนี้ ลูกหลานแห่งยุคนี้แห่งสมัยนี้เป็นอย่างไร เราก็พอจะรู้กันอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับลูกหลานยุคนี้สมัยนี้ ลูกหลานยุคนี้สมัยนี้ ไม่เป็นลูกของพระเจ้าหรือไม่เป็นลูกของมนุษย์ แต่กลายเป็นลูกของลิงขโมยไปเสียแทบจะหมดสิ้น ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร เรา เราควรจะพอใจ ที่จะรับเอาคำ ของพวกคริสเตียนในไบเบิล มาถือว่า ลูกผู้ชายนั้น เป็นลูกของพระเจ้า ลูกผู้หญิงนั้นเป็นลูกของมนุษย์ มีความหมายอย่างไรมันต้องวินิจฉัยกันมากแต่เป็นคำที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุด ถ้าเป็นลูกของพระเจ้าจริงเป็นลูกของมนุษย์จริงปัญหาก็จะไม่มี แต่เดี๋ยวนี้ มันกลายเป็นลูกลิงขโมยไป หรือไม่เป็นลูกพระเจ้าไม่เป็นลูกมนุษย์ไม่ถือธรรมะอย่างมนุษย์ไม่ เชื่อฟังพระเจ้า แล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับลูกหลานแห่งยุคนี้อย่างไร แล้วก็ไม่รู้สึกตัวโดยซ้ำไปว่าลูกของตัวได้กลายเป็นลูกลิงขโมยไปแล้ว บิดามารดาที่ยังมีความหลับหูหลับตาในเรื่องนี้ ก็มีอยู่เป็นอันมาก เป็นผู้ที่ไม่สมควร แก่ความเป็นพุทธบริษัทของตน ความไม่แน่นอนเด็ดขาดของตน ในการที่จะเป็นพุทธบริษัทหรือไม่นั่นเอง ทำให้เกิดปัญหาข้อนี้ขึ้น เพราะว่าบิดามารดาเสียเองก็ไปลุ่มหลงในเรื่องทางวัตถุ ไปบูชาเรื่องวัตถุเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานในการที่จะลุ่มหลงในเรื่องทางวัตถุ คือทางเนื้อหนังหรือความสุขทางฝ่ายร่างกาย นี่ลูกหลานก็เอาอย่างและทำได้ดีกว่าพ่อแม่มันจึงกลายเป็นลูกลิงตะโมนไป สำหรับเด็กๆของเรามีปัญหาอยู่มากอย่างนี้เป็นหน้าที่ของบิดามารดาที่เป็นพุทธบริษัท สำหรับเด็กของเรา กำลังมีปัญหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดลงอย่างไรหรือจะไปโทษใคร แต่ถ้าว่าโดยเนื้อแท้แล้ว เด็กๆของเรามีหลักเกณฑ์ที่จะแก้ไขได้ ด้วยข้อความที่เป็นโอวาทปาติโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พระอรหันต์ทั้งหลายในวันนี้ในวันเช่นวันนี้ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป ในตอนถัดไป แต่ขอยืนยันไว้เฉพาะหัวข้อว่าหัวข้อของโอวาทปาติโมกข์นั้น จะช่วยแก้ปัญหา ที่เกิดอยู่ กับเด็กๆของเรา เพราะว่าคำสั่งสอนที่เป็นโอวาทปาติโมกข์นั้น จะช่วยเด็กๆของเราเปลี่ยนนิสัย จากลูกลิงขโมน ไปเป็นผู้ที่ยินดีพอใจที่จะทำงานในหน้าที่ของตนด้วยความทรหดอดทนจนเป็นนิสัย มีจิตใจครื้นเครงในการทำงานหรือสนุกสนานในการงาน ไม่ร้องไห้ไม่ฆ่าตัวตาย เมื่อประสบความไม่สำเร็จก็ไม่ร้องไห้หรือไม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขามีความรู้เพียงพอที่จะไม่ต้องร้องไห้ที่จะไม่ต้องฆ่าตัวตาย เด็กๆของเราจะต้องเห็นการพ่ายแพ้กีฬา พ่ายแพ้การแข่งขันกีฬาว่านั่น มันเป็นการพบความจริงนั่นมันเป็นการพิสูจน์ความจริง แล้วก็ไม่เป็นอันธพาลในวงหรือในสนามกีฬานั้น แต่เดี๋ยวนี้เด็กๆของเราเป็นอันธพาลในสนามกีฬานั้น เล่นกีฬาทีไรเพิ่มความเป็นอันธพาลขึ้นทุกทีไป ไม่เล่นกีฬาเสียดีกว่าจะได้ไม่มีโอกาสเพิ่มความเป็นอันธพาล นี่ก็เพราะว่าวัตถุนิยมสร้างความเห็นแก่ตัวมาก เป็นผู้ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเกียรติ ไม่รู้จักสิ่ง ที่ควรจะรู้จักอีกหลายหลายอย่าง เลยไม่พอใจในการที่จะแพ้ ไม่พอใจ โดยโดยคิดเห็นว่ามันเป็นความเสื่อมเสียเกียรติ หรือมันมันเสียอะไรไปอีกมากมายมันจึง มีการต่อสู้ด้วยความเป็นอันธพาล ยิ่งเล่นกีฬาเท่าไรก็ยิ่งเพิ่มความเป็นอันธพาลมากขึ้นเท่านั้น แม้ที่เป็นกีฬาการกีฬาระหว่างชาติ ระหว่างชาติที่มีเกียรตินักกีฬาของชาติที่มีเกียรติก็มีความเป็นอันธพาลในสนามกีฬานั้น เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงลูกเด็กๆเล็กๆของเรา ที่จะไม่มีความเป็นอันธพาลในสนามกีฬานั้น เพราะนั้นเราจะต้องมีความฉลาดพอที่จะจัดการกับลูกเด็กๆของเรา อย่าให้กลายเป็นลูกลิงขโมน แต่กลายเป็นลูกของพระเจ้าหรืออย่างน้อยก็เป็นลูกของมนุษย์ จึงจะเรียกว่าเรามีจิตใจ เป็นอิสระจากความโง่ เหมาะสมที่จะทำมาฆบูชาเป็นต้นเพื่อการใกล้ชิดโดยทางจิตใจกับพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมและพระสงฆ์ สำหรับความโง่อันสุดท้ายนั้น อยากจะระบุไปว่า เห็นจะได้แก่ความโง่ ในการที่ไม่รู้จักทำคนทั้งโลกให้เป็นคนคนเดียวกัน ลองฟังให้ดีว่าเรามีความโง่ จนไม่รู้จักทำคนทั้งโลกให้เป็นคนคนเดียวกัน คือเราทำความเข้าใจกันไม่ได้ ในเรื่องที่จะไม่ต้องมีเขาไม่ต้องมีเรา เราทำความเข้าใจกันไม่ได้ว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดนั้นมาจากต้นตอเดียวกัน